ไม่ใจเลย
ค่ะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว ถ่ายแล้วเลย นี่ไง ไปเลย
สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ เอาไปค่ะ ไปอธิษฐานเอาเลยค่ะ อ่า วันนี้มีแขกมานะคะแม่แม่ <laughs> มาจากบุรีรัมย์นะคะ มา อ่า ลอดท้องช้างเสริมบารมีขอพรนะคะ ลอดท้องช้างน้องลอดไทยนะคะ ขอพร
ยาวไปเออค่อยๆนั่นนะ แม่ไม่กล้าให้อาหารช้างว่ะ
นี่นะ หนู
แม่ไม่อยากกล้าให้
ดิ้นทำไมลูก
ว่าว่าต้องวิ่งหรอครับมา
เดินค่ะ ค่อยๆเดิน หนูมานี่ลูก
ไปมา
<laughs> ค่อยๆเดินไปด้วยค่ะ <laughs>
มา เดี๋ยวจะหันหน้าให้ไหมครับ มาเปิดนะ
แล้วนะคะ
ไม่ต้องวิ่งนะครับไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งเดินก้มมาครับก้มมา ไม่ต้องมาข้างหลังมาเลยครับเดินมาข้างหน้า เอา
หนู
เอาหมวกไว้ก่อนเลยครับ
เอนะคะ สามรอบนะคะแม่แม่เออ มาขอพรเสริมบารมีนะคะ กับน้องอรทัยนะคะ ในวันนี้ก็ขอให้ อ่า แขกที่มาในวันนี้นะคะ อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ เฮงๆรวยๆค่ะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เนี่ย นี่นะคะ นี่ <laughs> อ่า <laughs> นี่นะคะ <laughs> อืม นะคะ มากันเยอะเลยนะคะ
รอน้ำมันต์ให้เพิ่น
ฮะ
รอน้ำมันต์ให้เพิ่น
มาลอดท้องช้างแล้วก็จะเป่ารดน้ำมนต์ให้ด้วยนะคะ เสริมสิริมงคลนะคะ เสริมบารมีนะคะ อ่า ปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ ให้อยู่เย็นเป็นสุขกันทุกคนทุกท่านนะคะ นี่ ที่มาเยือนน้องอรทัยของเราถึงบ้านนะคะ ถึงบ้าน อ่า เสร็จแล้ว นี่นะคะ <laughs> เออ ดีใจ ดีใจนะคะ ดีใจ <laughs> เออ นี่นะคะ <laughs> เออ เซลฟี่แล้วนะคะ เซลฟี่แล้ว <laughs> เซลฟี่แล้วค่ะ น้องอรทัยเซลฟี่นะคะ ตอนนี้ก็ อ่า แขกที่มาในวันนี้นะคะ ก็เป็นญาติเนาะแม่ๆ เป็นญาติมาจากบุรีรัมย์นะคะ เป็นญาติมาจากบุรีรัมย์ ก็มากันหลายท่านเลยทีเดียวนะคะ หลายท่านเลยทีเดียวนะคะนี่ เด็กๆก็มา <laughs> เด็กคนนี้กลัว เออ กลัวจะร้องเลยอ่ะแม่ๆ <laughs> กลัวจะร้องนะคะ อื้อหือ นะ นี่นะคะ
ครับ
<laughs> นี่เลยนะคะนี่เลย โอ้โหกลัวจะร้อง <laughs> กลัวพี่ออไทยร้องนะคะกลัวพี่ออไทยร้องอ่ะ <laughs> ดูนะคะแม่แม่ดูนะ <laughs> มาจากบุรีรัมย์นะคะมาจากบุรีรัมย์ <laughs> กลัว <laughs> กลัว <laughs> เออ เออนะคะเออ อ่านี่นะคะ action ก่อน action ก่อน <laughs> action ก่อนนะคะแม่ action ก่อนเออวันนี้เป็นอ่าดีใจนะคะดีใจนะคะมีญาตินะคะมาจากบุรีรัมย์นะคะมาเยี่ยมเยียนน้องอรทัยถึงบ้านเลยนะคะนี่ ดีใจมากๆเลยนะคะ <laughs> อะไรร้องทำไมนี่อะ ร้องทำไม หนูร้องทำไมอะ ทีแรกลงจากรถมาวิ่งเลยวิ่งจะไปหาพี่อรทัยเลยแต่ว่าตอนนี้ละร้องงี้ทำเนาะทำ อ่า <laughs>
นางดูสิเนี่ย โอ้ยดูความ
เออ มาแล้วนะคะนี่
อะไรอยากให้อาหาร
<laughs> เออ
เอาอันนี้สวยพี่น้อย
ไอ <laughs> เซลฟี่นะเซลฟี่
หนูส่งให้แล้วหนูลบเลยนะพี่
<laughs>
ข้อมูลมันจะเต็ม เดี๋ยวส่งงานไม่ได้
ดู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 อ้อนอ้อนไอ้มีท่าอ้อนนะคะนี่ <laughs> นั่งนานไม่ได้นะคะหนักพุง <laughs> นั่งนานไม่ได้หนักพุง อะไรจะที่ไปให้พี่เขาบอกนั่น ฮะ จะที่ไปให้พี่เขาบอก <laughs> ดูนะดูนะคะเขาจะกะเขาจะเอาที่ไปให้พี่เขานะคะนี่
คนนี้ไม่เอาเลย
<laughs> ไปวะเอาพี่ไปให้อันนี้วะ ไปเร็วๆ
ต้องกลับบ้านเลย
<laughs> เออ เออ
คุณไม่กล้าหาชายเลย ไปไหม เดี๋ยวเป็นทั้งตัวไม่กล้าเลย
ตั้งค่ายตั้งเด็ก
ถ่ายรูปกับมันยัดใส่มือให้มันแน่
<laughs> ดูนะคะแม่แม่ดูนะ
ยัดใส่มือให้มันแน่
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ไปได้ไปได้
<chuckles> <laughs> โอ้ยเนาะคนร้องก็ร้องนะคะแม่แม่
กินไว้เด้อดิ
เอ๊นะคะ
เอามาให้กินด้วย
คนร้องก็ร้องนะคะโอ้โหได้รางวัลแล้ว ดีใจได้รางวัลแล้วนะคะ
มาให้น้องขอทาน
ดีใจได้รางวัลแล้วนะ
เอาไว้มาให้น้องเร็ว มาถ่ายถ่ายรูปกันหน่อย
<laughs> ดีใจดีใจนะคะ <laughs> เออ นี่
มันเอามาให้กินครับบ่ได้เอามาขาย
เอาให้เลยเอาให้เพิ่นเลย นี่นะคะ <laughs> เออค่ะ <laughs> ค่ะ <laughs> พูดน่ะเอ้ยผู้บ่าวหน่อย ผู้บ่าวหน่อยนี่ลงรถมาเพิ่นแล่นใส่เลยเด้ <laughs> มันนี่ละย่านมานี่ <laughs> เอาเอาอันนี้ออกก่อนคันเพิ่นสิถ่ายก่อนอ่าเออสวย สวยนะคะแม่แม่สวยนะคะในสวยสวย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่แม่มาเยี่ยมเยียนนะคะ
เข้าไปในช่องบันเดอร์มันสิมีช่อง
อ่า ขอบคุณที่มาแวะเยี่ยมเยียนนะคะ น้องอรทัยถึงบ้านเลยนะคะ
จะเห็นเลย
พังอรทัยค่ะ เข้าไปติดตามทางเพจ
นี่เขาถ่ายทอด
ทาง YouTube ได้เลยนะคะ
เห็นซื้อเจ้าเลย เห็นคนเห็น
<laughs> นี่แหละ นี่แหละ เดี๋ยวไปลง เดี๋ยวไปลง <laughs> นี่นะแม่แม่
เข้าไปจะเห็นหมู่เจ้าเลยล่ะ
<laughs> เอ้ย ไปจับอ่ะลูกจับได้เลยลูก จับดู สัมผัสดูลูกเป็นยังไง สัมผัสดู เออ
ไปจะเห็นเลย
<laughs> ดูนะคะนี่
วรไทย
<laughs> เออนะคะนี่ <laughs> ดีใจนะคะแม่แม่ดีใจที่แบบว่ามีคนรักและเอ็นดูนะคะ เมตตาน้องอรทัยเนาะมาเยี่ยมเยียนกันแบบอ่า บ่อยนะคะ บ่อยมากเลยนะคะ ก็มาจากต่างๆ นานาเนาะแม่แม่ค่ะ นี่นะคะ
เขาเห็นหมู่เจ้าเพิ่นล่ะเจ้าพิมพ์
นี่นะคะ <laughs> เอ้ยนะคะ นี่เป็นญาติเนาะแม่แม่มาจากบุรีรัมย์
เรื่อยๆเขาจะมีกิจการ เอฟ ซี เขาไป
เอ้ยนะคะ <laughs> สุดยอดเป็นไงลูก
เขาก็สั่งเขาออเดอร์
ดีใจไหมดีใจไหมลูก
รูปภาพในหลวงก็สั่ง เขาส่งให้ตามบ้านเลขที่มา
ฮะ
เดี๋ยวขอเบอร์โทรไว้เผื่อมีคนสั่งไอ้กำไร
ดีใจไหมลูก
เดี๋ยวจะบอกพวกทางพัทยาให้
อ๋อได้ค่ะ ค่ะ
เบอร์อะไร แดงแดงบัญชีให้โอ้ย
เดี๋ยวมาดูมาดูเด็กน้อย เด็กน้อย เด็กน้อยใจใจเสาะแล้วนั่น <laughs> เอามาดูเด็กน้อยใจเสาะเพิ่นลงรถมาเพิ่นแลนมาเลยเด้ <laughs> เพิ่นแลนลูลูมาหาพี่ออไทยเลยเด้เออ
มาถ่ายไหม
มาวะ มาถ่ายใหม่เร็วๆนานๆทีมาเด้อนั่น เฮ้ยเด็กหน่อยย่าน ทีแรกที่แรกไม่กลัวนะคะ ที่แรกไม่กลัว พอลงจากเอ่อลงจากรถมานะคะ ก็วิ่งมาหาพี่ออไทยเลยนะคะแม่แม่วิ่งมาหาพี่ออไทยเลยแบบไม่กลัวเลยนะคะ หลานนะคะเป็นหลาน <laughs> อ่า โอเคนะคะแม่แม่ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆหมานๆกันทุกท่านนะคะ ทุกคนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดอ่าติดตามให้น้องไทยของเรากันเยอะๆด้วยนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบเจอกันใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ขอบคุณนะคะญาติพี่น้องนะคะญาตินะคะ มาจากบุรีรัมย์เนาะแม่มาเยี่ยมเยียนน้องอไทยถึงบ้านนะคะ ก็ขอบคุณในคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามานะคะลอดท้องน้องอไทยนะคะลอดท้องช้างเสริมดวงเสริมบารมีนะคะ กับน้องช้างของเรานะคะ ช้างคชสารของเรานะคะอ่าก็สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ